กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา ที่เคยสั่งสอนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษที่เธอไป พบและเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ จำได้เพียงแค่คิดถึง เธอ ฝันดีครับทุกคน คนที่จะไปนอน ฝันดีนะครับ ลืมกันแล้วหรือยัง ใครอะ วันนี้ไม่กินขนมครับ ไม่อยากชอบกินขนม อีอี อีอี ฉันยังอยู่ฉันยังรักเธออยู่ ขอให้เธอได้รู้ไว้แล้วกัน ฉันจะยังอยู่ ไม่อยากชอบกินขนมแล้วครับ โอ้โห ตีหนึ่งแล้วทำไม5,000คนไม่นอนเนี่ย เปิดคาราโอเกะร้องเลย ต้องโทษดาวก็สายลมและโทษพระจันทร์ ที่สั่ง ม้าอะไรบินได้ ม้าไม่มีหรอกบินได้ เรามาลองคาราโอเกะกันดีกว่าครับทุกคน ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่คอยมาเจอ เดี๋ยวจะเพ้อ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน ต้องโทษดาวก็สายลมและโทษพระจันทร์ ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ ไม่มีทางหนี ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่แค่นั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง ต้องโทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์ ให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง ข้างกันดิ ตริงตริงตริง ดี ฉัน พบเธอทำกัน ฉันเคยเป็นอีกคนในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลา ดังเมื่อคืนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉ ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งมืออีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน จบจบจบบืน อีอี อีอีดอกไม้กับแจกัน เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะจัดการกับแมลงวันตัวนี้ ที่เห็น มันดูสวยเมื่อใส่ใจกัน เด็กทำไหมว่าโดนบังคับหรือสมัครใจ มีคนที่พลาดมา อำลากิ่งก้านและใบ แล้วสุดท้ายมาร้องไห้บนแจกัน และฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร ให้หันทางไหนก็มีเธอชี้คอยบอกกับฉัน ไม่ได้ไม่ได้มีคอรัสไม่ได้ลองไม่ได้ ลองไม่ได้ ลองไม่ได้แยกประสาทหูไม่ออก พักผ่อนเยอะๆนะคะสวัสดีน้องน้ำเตย ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง อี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  ต้องร้องให้จบ ต้องน้ำเตยมาร้องให้พี่ปายฟังไง คิดถึงน้องน้ำเตย นะครับ ช่วงนี้ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ช่วงกักตัว เอ้ย อย่าให้ได้ตบยุงเนี่ยดื้อ อีอี อย่าว่าเจอกันครับน้องน้ำเตย รักและคิดถึง แต่ไม่กักใจเต้าก้อนไปไหนเต้าก้อนนอนแล้ว หมาดื้อมันเป็นหมาดื้อ เห่าตลอดตื่นเช้าเพราะมันนี่แหละ เห่าช่างใช่ไหมช่างมาทำงานหลังบ้านเห่าอยู่นั่นแหละ หมาอะไรไม่รู้ ฉัน เคยออกตามหา คนคนนั้นจากโลกทั้งใบ
และก็ไม่มีเธออยู่ที่ใด
มันคงเป็นแค่ความฝันแล้ว ตะโมตะมีอีอีจุกรู
คำวันนั้นมีโลกทั้งใบ
อาจจะมีใครสักคน รออยู่บนโลกนั้น หรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใจเวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอ แต่จะมองหาเธอจากตรงนี้
ที่ที่มีแค่ฉัน
เพลงนี้คุ้นๆโอ้1,400,000อ่ะขอบคุณครับ ผลงานเพลง cover ที่2ยังไม่ได้ไปอัดเลย นะพี่อัด cover ที่2ในวันพรุ่งนี้ มัวแต่ไปออกแบบ สิงห์เรคคอร์ด
ในเวลานี้ ข้างวันนั้นสบายดีหรือเปล่า เธอจะอยู่
อย่างไร บอกกับฉันให้รู้ที หรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร
มันก็คงไม่พอ
ไม่พอ
มองหาเธอจากตรงนี้
<laughs> ต้องผม เฮ้ย
ข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวัน
ใครเอาแมงวันเข้ามาในห้อง
เราอาจจะพบ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน ไม่ถูกหวยครับ ไม่ซื้อ ซื้ออยู่ซื้อทะเบียนรถตัวเองนี่แหละ พอซื้อแล้วไม่ออกนะไอ้เจ้ายักษ์หรือว่าพอไปซื้อมันเลยไม่ออก ดื้อมาก ดื้อมาก เฮ้ย ไอ้ดาวแมลงวันเดี๋ยวเจอ โอ้ เพลงนี้จะร้องในคอนสิ่งในคอนนี่นะ ประโยชน์อะไร ประโยชน์อะไร อี อุ้ย ไม่น่ารัก ไม่น่ารัก เดี๋ยวเลิกเพลงก่อน อยากฟังเพลงวานเกยตื้นอ่ะ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำตัวอุรากว่าที่เคย
มันพยายาม
ใช่ใช่ฟังเสียงคีย์บอร์ด
สามเชยแต่สุดท้าย ดันมาเกย
น้ำตา จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ ได้โปรดจงจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเองมารักก็คือรัก หลงก็คือหลง
ถามชาวประมง
ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตาย
ใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้นะครับ วานเกยตื้น ผลงานเพลง ในคอนชอบมากชอบร้องในคอนแต่ตอนนี้ร้อง มันติดลิขสิทธิ์นะร้องได้เป็นบางงานครับ
แม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสน
ดื้อ
ด้วยพิษร้าย
ที่ทำลายจากป่าเธอ ปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเคยตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำลายที่กล่าวไว้ ว่า รักก็คือรัก หลงก็คือหลงแต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเลแมงวัน30ตัวเรียกว่าอะไรนะ แมงวัน เรียกเดือน ใช่ปะ หมดไฟ สู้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  หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน รักและคิดถึงนะครับ มาช้าแต่มานะมาตีหนึ่งแต่ก็ยังมานะ แล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้ มาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหน บ๊ายบายนะครับรักนะครับ